สวัสดีครับ เอฟ ซี ทางเพจ SaranromCoinFc นะครับ แล้วก็ช่อง YouTube SaranromCoinChannel นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญก็หลักๆเลยนะครับ ก็เป็นเหรียญหมุนเวียนที่ผมรับซื้อนะครับ เหรียญหมุนเวียนผลิตน้อย เป็นเหรียญที่ผลิตออกมาใช้จริงๆ แล้วก็มีการพบเจอกันจริงๆ ในระบบหมุนเวียนนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้มารีวิวให้ดูดีกว่านะครับว่า จ่ายไป จ่ายเงินไป สามพันเจ็ดร้อย กว่าบาทนะครับ อ่านี่นะครับ จ่ายไป สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด บาทนะครับ ได้เหรียญอะไรมาบ้างนะครับ นี่รายละเอียดก็มีคร่าวๆประมาณนี้นะครับ อ่า สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด บาทนะครับ เป็นยอดที่ซื้อมา คราวนี้มาดูกันว่าเหรียญอะไรบ้างที่ผมซื้อมาแล้วสามารถนำไปขายต่อได้นะครับ ก็มารับชมเป็นแนวทางแล้วกันนะครับอ่าเดี๋ยวดูเหรียญหาง่ายๆก่อนเลยนะครับ เหรียญสิบบาทนะครับ สองปีพศนี้หาง่ายมากนะครับ พบเจอกันบ่อย นี่นะครับ อันไหนที่หาง่ายนะครับ หาง่ายมากๆ ราคาก็ยังไม่สูงนะครับ อันนี้ปี สี่สี่ นะครับ เหรียญสิบ ปี สี่สี่ กับกับปี สี่สาม นะครับ ก็คือจะจะพบเจอบ่อยนะครับ ในกลุ่มซื้อขายเขาก็เล่นกันเหรียญละ สิบห้าถึงยี่สิบ บาทนะครับ ยกเว้นสภาพ ยู เอ็น ซี นะครับ ยู เอ็น ซี ก็คือเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานเหรียญสภาพสวยนะครับ อันนั้นก็คือจะเล่นกันหลักร้อยถึงหลักพันนะครับ ยู เอ็น ซี สิบบาท ตัวติดผลิตน้อยเกือบทุกชนิดนะครับ เล่นกันหลักร้อยถึงหลักพันนะครับ อันนี้เป็นเป็นเป็นปี สี่สาม สี่สี่ นะครับ เป็นเหรียญที่ผลิตออกมาใช้หมุนเวียน แล้วก็มีการพบเจอกันจริงๆนะครับ อ่า สี่สาม สี่สี่ ก็ได้มา สี่สาม ยี่สิบเอ็ด เหรียญ สี่สี่ สิบเก้า เหรียญนะครับ ก็คงคงไม่ต้องนับนะครับ เดี๋ยวทำคลิปสั้นๆแล้วกันนะครับ รีวิวให้ดู ในเนี้ยเหมือนเหมือนผมไลฟ์สดทางช่อง YouTube ด้วยนะครับ แล้วก็อันชุดนี้คือผมแกะ แกะกล่องในช่อง YouTube แล้วในในไลฟ์สดนะครับ ใครที่ได้ชมสดก็คือได้เห็นไปแล้วนะครับ คลิปนี้มาสรุปให้นะครับทำเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ประมาณสักห้านาทีนะครับ แล้วก็ เหรียญที่ขายได้อีกนะครับ ก็คือปี สี่สอง นะครับ ปี สี่สอง ได้มา ยี่สิบห้า เหรียญนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ คือในไลฟ์สดนะกล้องอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ ก็เลยมาทำคลิปแบบนี้นะครับ มันจะได้ความชัดเจนกว่านะครับ อันนี้ปี สี่สอง นะครับ ผมซื้ออยู่เหรียญละ ยี่สิบ บาทนะครับ ตอนนี้นะครับ อย่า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 เพิ่งบอกว่าซื้อถูกนะครับ ก็ซื้อในราคาที่ซื้อไปขายได้นะครับ นี่นะครับ ใครไม่ขายก็เก็บไว้นะครับ ไม่ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ เหรียญสิบบาทปี สี่สอง นะครับ ก็ได้มาจริงๆนะครับ เนี่ยส่งมาขายหรือว่ามีการซื้อขายกันจริงๆนะครับ <coughs> อันนี้ก็ปี สี่สอง หมดเลยนะครับ ผมซื้อไปไหนอ่า ถามกันมาบ่อยซื้อไปไหนนะครับ ผมซื้อไปขายนะครับ ก็คือเหรียญเหรียญผลิตน้อยพวกนี้นะครับ เป็นเหรียญที่ นักสะสมเขาเขาเก็บสะสมกันเขาตามหากันนะครับ ก็เหมือนเหมือนกับของสะสมทั่วๆไปนะครับ อันนี้ปี สี่สอง นะครับ ได้มา ยี่สิบห้า เหรียญ อ่าเดี๋ยววางไว้ก่อนแล้วกันนะครับ อ่าเดี๋ยวค่อยจัดทีหลัง แล้วก็ อ่าปีสามสี่ <coughs> ปีสามสี่ได้มาสิบสองเหรียญนะครับ ปีสามสี่ก็คือราคาจะจะเท่ากับปีสี่สองนะครับ ปีสามสี่เนี่ยสั่งผมมาเยอะนะครับ ผมหาไม่ทันนะครับ อันนี้ก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องกระจายแบ่งให้กับให้กับ เอฟ ซี ที่สั่งมานะครับ นี่นะครับ บางคนสั่งมาเป็นร้อยเหรียญก็ก็ <laughs> ก็ต้องรอนานหน่อยนะครับ เพราะว่าผมก็ซื้อเข้าเรื่อยๆนะครับ <coughs> ซื้อไปไหนซื้อไปขายนะครับ อันนี้ปีสามสี่เหรียญละซื้อเข้าเหรียญละยี่สิบเหมือนกันนะครับ ซื้อยี่สิบขายสามสิบ อันนี้ปีสี่หนึ่งนะครับ ได้มาสิบเอ็ดเหรียญนะครับ เหรียญสิบบาทปีสี่หนึ่งผลิตน้อยนะครับ ผลิต เก้าแสน เก้าแสนแปดหมื่น เหรียญนะครับ ถ้าเกิดสภาพไม่ผ่านการใช้งาน ยู เอ็น ซี เขาก็เล่นกันแพงนะครับ นี่นะครับ ก็ก็มันมันราคามันอยู่ที่ราคาในกลุ่มซื้อขายด้วยนะครับ อันนี้ถ้าเกิดสภาพไม่ผ่านการสภาพผ่านการใช้งานนะครับ อันนี้ผ่านการใช้งานเจอกันบ่อยๆนะครับ ก็ซื้ออยู่ผมซื้ออยู่ไม่เกินแปดสิบตอนนี้นะครับ เหรียญสิบปีสี่หนึ่งมีเหรียญสองเหรียญก็เก็บไว้ก่อนนะครับ อันนี้ดูแล้วอันนี้สามสี่นะครับ <coughs> สองบาท สองบาทที่พบเจอกันบ่อยแล้วขายได้จริงก็คือปีห้าศูนย์นะครับ ปีสี่แปด สี่เก้ายังไม่ได้รับนะครับ อันนี้ได้มาร้อยเหรียญสองบาทปีห้าศูนย์ หนึ่งร้อยเหรียญนะครับ เนี่ยซื้อขายได้จริงนะครับ แล้วก็เป็นเหรียญย่อยๆนะครับ <coughs> ห้าบาทเรือหงส์ ห้าบาทปีสามศูนย์ได้มายี่สิบสองเหรียญนะครับ อันนี้ก็คือพบเจอบ่อยนะครับ ผลิตเยอะ ปีสามศูนย์ผลิตเยอะนะครับ ผมซื้ออยู่ไม่เกินเจ็ดบาทนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้เน้นรับซื้อเท่าไหร่นะครับ ซื้อเจ็ดขายสิบนะครับ ในกลุ่มซื้อขายอาจจะขายกันเหรียญละ สิบสองถึงสิบห้าบาทนะครับ ในกลุ่มซื้อขายนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญย่อยๆนะครับ <coughs> เหรียญเนื้อเกินนะครับ ได้มาหนึ่งเหรียญ เหรียญเนื้อเกินแบบนี้นะครับ ก็เป็นเหรียญที่ผิดพลาดจากจากการผลิตนะครับ แต่ก็คือมีการพบเจอกันบ่อยๆ ราคาก็ไม่สูงนะครับ อันนี้ก็คือส่งมาเยอะ ผมก็ช่วยซื้อนะครับ น้องเขาก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ เขาส่งส่งเหรียญมาขาย ส่งเหรียญมาให้ผมบ่อยนะครับ เนี่ยนี่ก็ยี่สิบสามสิบบาทแค่นั้นเองนะครับ <coughs> ใครมีเยอะๆลองลองโพสต์ขายในกลุ่มก็ได้นะครับ อาจจะได้ราคา แต่ผมว่าไม่น่าจะเกินห้าสิบบาทนะครับ <coughs> อันนี้ปีห้าศูนย์ แล้วก็หนึ่งบาท หนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านะครับเห็นไหมครับถ้าถ้าทำถ้าในไลฟ์สดอะกล้องอาจจะไม่ชัดผมก็เลยต้องมาทำคลิป อ่าสรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ปีสองเก้าช่อฟ้าสั้นนะครับซื้อหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับเริ่มที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ดูแค่ปีพศนะครับอันนี้ช่อสั้นถ้าช่อยาวก็เริ่มที่สี่ร้อย <coughs> เรือหงส์ปีสามหนึ่งนะครับอ่าซื้ออยู่ตอนนี้ซื้ออยู่เหรียญละยี่สิบนะครับ ปีสามหนึ่ง ห้าปีสี่หกนะครับซื้อสามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบตอนนี้นะครับ ราคาตอนนี้นะครับ ก็ใครคิดว่ายังไปได้อีกก็เก็บไว้ก่อนนะครับในอนาคตเราไม่แน่ อาจจะราคาสูงกว่านี้ก็ได้นะครับในกลุ่มซื้อขายก็ขายกันอยู่ประมาณสี่ร้อยบาทนะครับผมซื้อสามร้อยห้าสิบผมก็ขายเท่าในกลุ่มนะครับขายขายสี่ร้อยนะครับ นี่นะครับก็โอเคนะครับทำคลิปรีวิวสั้นๆนะครับจ่ายไป จ่ายไป สามพันเจ็ดร้อย นะครับ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด บาทก็ได้เหรียญมาประมาณนี้นะครับก็พอที่จะไปขายได้นะครับ <laughs> เน้นรับซื้อเหรียญที่พบเจอจริงนะครับแล้วก็รับซื้อตามออเดอร์นะครับเหรียญสิบบาทปีอื่นๆปีห้าสองปีห้าสี่ปีที่ช่องอื่นรับซื้อผมไม่ได้รับเหมือนช่องอื่นนะครับหลักๆผมก็คือรับแค่นี้ดูคลิปช่องไหนส่งไปขายช่องนั้นละกันนะครับดูคลิปช่องอื่นติดต่อเขาไม่ได้นะครับผมก็ไม่ได้รับซื้อแทนเขานะครับดูช่องไหนขายช่องนั้นเลยนะครับก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ